ก็เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นภาษาที่ใช้กันในบรรดานาคราชนะครับ คนที่เป็นนาคที่มีบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเขาจะฟังรู้เรื่อง แต่เมื่อกี้ก็จะประมาณว่าวันนี้นะเรามาทำการเปิดเมืองบาดาลนะครับ ที่วัดป่าจุฬามณีนะฮะโดยที่เป็นคำสั่งของท้าวสักกะเทวราชด้านบนเขาส่งเรามาครับ
อาจารย์แสน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยตรงๆเลย พวกว่าเพี้ยนไหม
ตอนแรกก็
ได้เสียงดังหน่อยเสียงหน่อย
ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเพี้ยนครับ
แม้กระทั่งตัวเอง
ใช่ครับ ไม่เชื่อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อแม่พาไปโรงพยาบาลป่ะ
ไม่
มีใครพาไปโรงพยาบาลไหม
ไม่มี แต่ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้น